ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เอามื้อนี้มาตามต่อแนวทางปู่วัดป่าอุดรครับผม หลังจากสามตัวแตกพี่น้องเด้อ ปู่ให้มาต่องวดเด้อพี่น้อง เอาอย่าลืมเลขตัวนี้ปู่ว่ามันเคยมาครับผมเนาะ สำหรับแนวทางปู่เนาะ วิเคราะห์ไปนำกัน พิจารณาไปนำกัน วงกลมให้แล้วพี่น้องเด้อ ไปรับชมรับฟังนำกันครับ
บ่ชัดคือจำบ่ได้นะ
โอ้
บ่ชัด
จำบ่ได้
แต่ว่าต่องวดเมื่อวานนี่ปู่นอนอยู่เพิ่นฝันมานี่
ค่ะ
ฝันว่าได้ไปวัด ไปวัดปู่นะ วัดอยู่บ้านปู่เพิ่นแหม
ค่ะ
ปู่ได้ไปวัด คันว่าไปวัดนี่ก็เข้าในวัดขึ้นศาลานี่ก็โอเคแล้ว เข้าอีกงวดนี้
เข้าอีกเนาะครับปู่
เออ แม่นอีก คือจังเห็นพระพุทธรูปนี่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ว่าฝันดีคัก เลขปู่ต้องเข้าอีก แตกสามตัวนั่นก็แม่นอีหลี
แตกสามตัวอีหลีเนาะค่ะปู่
งวดที่แล้วก็มันสิแตกสามตัวนะเจ๊
แม่น
จังว่า
ปู่แห่งอันบอกกันนั่นตัวอันแอดมินอันเบิ่งแล้วรวยหาเก้า ปู่บอกว่าซื้อเอารถคันละล้านให้ปู่จักเทื่อแหน่
โอ้
บ่อยากได้ขี่รถใหม่ๆสิซั่นดอก ปู่บอกเราน่ะ
ค่ะ
อันได้สามตัวสู่เทื่อซั่นดอก บอกยามใดก็มายามใดปู่ก็บอกเอายามนั้นซั่นดอก
ค่ะ
ดวงโยมบ่มีแม่ปู่ว่าซั่น บุญ
แม่นอยู่ ค่ะ
บุญผู้ข้าบ่ถึงว่าซั่น
แต่เบิกทรัพย์ก็ลืม
มาเอาแต่ตัวเลขนำปู่น่ะนะ ปู่ว่า
ลืม อัน คิดพ้อเลย
เห็นแต่ทางอื่นมันซื้อเอาอันมาขี่โกโก้ ซื้อมาให้ปู่เจิมให้ก็ได้ตัวซั่นดอก
ครับผม
เออ
เอางวดนี้ก็ได้ปู่ 537 นี่
เออ
นิมิตมาได้กับปู่เพิ่นเขามาใหม่ เอาใหม่ดู
ครับ 537 มาจากไหนครับปู่
537 นี่ คือนิมิตเห็นอยู่ เพ่งเห็นอยู่หน้าทางช่องของ
มหาเฮง
มหาเฮง
โอ้
มหาเฮง ครับ พารวยเนาะ
มหาเฮงพามวล
พามวล
เออ มหาเฮง
โอ้
มีแต่ผู้ว่ารวย ปู่เลยหลง
มหาเฮง
ครับ
อยู่ช่องมหาเฮง
ครับผม
เพิ่นเห็นเพิ่นอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้ ครับผม
ก็เลยนั่นล่ะ ก็เลยเอามาลงนำมาเทื่อมันเข้าเนาะอาจจะมันแม่น
โอ้
แต่ว่าคันเลขตัวนี้มันอยากยับแต้มอยู่เด้
ครับ
537 นี่บ่ครับปู่
เออ เลขปู่ อันนี้เลขเพ่ง
ครับ เลขเพ่ง
นั่งลงก็เห็นรถนะ
แล้ว 678 นะครับปู่
แล้ว
678 นะครับ
678 นี่เป็นเลขเก่าเด้ งวดมันคือกัน ปู่ว่าเห็นบ่ลงท้องไปแล้วเด้
โอ้ ครับ
คันลงไปแล้ว คันมันบ่ออกเป็นตัวนี่ ผู้ใดเป็นตัวต้องตาม
ครับ
เอ้า คันตามก็ใช้ละอันเก็บ
อันไหนล่ะปู่
มาให้อันแอดมินเก็บ คันตามนี่คือบางหนึ่งหันคือ 514 คันตามก็เต็มๆเนี่ย 14 นั่นน่ะ เลขเก่าปู่นั่นน่ะ
โอ้ 514
เออ ยังว่าปู่มาฟันธงให้เพิ่นนั่น 65 ออกอยู่หน้าพอ 14 ก็บ่เว้านะ
เออ
ครับ
เออ
อันนี้ต่องวดแม่นบ่ค่ะปู่
514
เอออันนี้ต่อหวดอันนี้ต่อหวด
ต่องวดแล้วนะครับ
ต่องวดมาแล้ว
ครับ
ตัวเก่านี่คือเอามาปล่อยอีก
ที่ตัวเก่า ตัวเก่าบ่ให้เบิ่งว่ามันนำมา
แม่น นี่อันตัวเก่านี่เห็นบ่514กันเงานำเป็นยังไงบัดนี้
เออ
มันนำมาออกที่หลัง
เอ้าก็14เนาะหวดนี่เนาะ
อ่า
อันนี้บ่ออกผู้ว่ากันในเป็นตัวก็ต้องตามเพิ่นสินะ
ครับ
ก็เลยบอกนะรายละเอียดสู่ฟังเนาะ
ค่ะ
นี่ล่ะ อันนี้หวดเจ้าก้อนนี่บ่สุยเต็มหนึงอันนี้เป็นศูนย์ก็สามตัวก็แตกอีกแม่นบ่นี่
ค่ะ
เออนี่ล่ะบัดนี้มันก็เห็นบ่เฮาบ่ตามเห็นบ่14ก็มาเต็มๆตัวนี่
ค่ะ
มันกวดลอตเตอรี่ไว้ก็สิบ่อัญญะบ่นี่
อยู่ข้างใต้ความเด้ผู้ว่า
เออ
เนื้อสะอยู่ข้างใต้
เออตั้งใจพร้อมผู้บอกนั่นออกอยู่หน้าพ่อกันผู้เว้าขึ้นจะคำหนึงแต่ว่าคือเพิ่นสิให้สองสัตว์สามตัวนี่บ่ซั่นเด้
สามตัวก็
แต่สามตัวนี่ก็พอกินแล้วนะ
เดี๋ยวมันจะสับสน
เออครับผม
531เลยค่ะปู่มาแต่ไสค่ะ
ยับแต้ม7กับ1ตัวเดียวกัน
ครับผมต่อ
อัน3นี่ก็เห็นอยู่ใต้
ครับผมเนาะ
ตัวเดียว3นี่บ่มีหมู่
อืม
3นี่เห็นตัวเดียว
บางนึงมันมาสี่ทั้งบนทั้งล่างได้
สดสดเลยเด้อเบิกทรัพย์นาคีเนาะ
อ่า
พอมานี่แหละก็มานั่งปั๊บนี่
แล้วก็ติดผู้มาถ่วง
กูเล่งมาเลย
อ๋อเห็นเลยครับ
เห็นอยู่ไสค่ะ
เห็นอยู่หน้านี่แม่
อยู่หน้าบ่
มันเป็นตีนกาดิ
เห็นหน้า
ว่างหันนี่เพิ่นให้เห็นน่ะ
เพราะว่า
พี่น้อง
บ่แม่นจิตกา อันนี้ยืนยัน100%
เพิ่นนั่งจังซี่ล่ะเพิ่นว่าโอ้ย
หันมาหน่อยมาให้
เลขขึ้นแถวนี้ไหมครับเพิ่นว่าจังซี่นะ
ครับผม
บ่เห็นดอกเดี๋ยวนี้บ่เห็นดอกเดี๋ยวนี้บ่เห็น
มาที่แรก
แต่เห็นแต่ปู่ผู้เดียวเท่านั้น
นั่งปั๊บที่แรกเลยนะ
ครับ
บ่เห็นบ่เห็น
ก็เลยเป็นที่มา
จะเห็นแต่ปู่ผู้เดียวเท่านั้น
537
ครับผมก็ง่ายมากมานั่งปั๊บปู่ก็
คือเว้ากันได้อยู่แต่ว่าคันที่ไทยนี่บ่เห็นดอก
เห็นอยู่อันมองโนก
อยู่แถวเดียวได้ว่าเอ้ยอย่าติงอย่าติงอย่าติงว่าซั่น
ครับครับ
เลขขึ้นน่ะนะ
เอา
เออก็เลยก็บ่รู้คือกัน
เห็นอยู่ผู้เดียว
เห็นผู้เดียว
แล้วเนาะแนมไปก็บ่เห็นเลย
บ่เห็น
โอ้ยก็ว่าสิว่าอยู่ปู่บ่ได้เห็นตีนกาบ่เนาะตลอดเออแต่ว่าปู่ว่าเพิ่นเห็นเลยเนาะก็นี่แหละก็เลย
พอดีกับทั้งช่องไม้ก็ดีเอาไปเป็นแนวทาง
ครับผม
ผู้ก็สิบอกไว้อยู่ว่า
สดๆเลย
ให้เฮาพิจารณาเบิ่ง
ค่ะปู่
มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
อ่า
เฮาก็พิจารณาเบิ่งเงินสุบาทสุสลึงก็ยังหายากยาก
ครับ
คันบ่แม่นมาเพิ่นว่าโอ้ยคือให้บ่แม่นเพิ่นสิว่า คือเฮาก็พิจารณาเบิ่งคือ ปู่เห็นจังซี่ปู่ก็ว่าไปจังซี่เนาะ
ครับ
อันตัวเก่ามันบ่ออกปู่ก็นำมาออกอันนี้ปู่สิบอกไว้ก่อนเด้อเฮาก็พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
แต่ว่า
พิจารณาเบิ่งเด้อ
เลยละปู่นั่นน่ะ
อ่า
เห็นน่ะ
แต่ว่าคันปู่ฝันดีแต่ตัวปู่นิมิตฝันเห็นแต่เมื่อวานนี่พร้อมไป
ครับผม
แต่เมื่อวันที่ 1พุ่นฝันว่าได้ไปขึ้นวัดไปขึ้นศาลา
อ่า
ผม
อืม
เมี่ยงอีกวันนี้
โอ้
คันเป็นไปขึ้นโบสถ์จังสิคัก
แตกบนอีกว่าค่ะ
กับหอนั่นแฮงสิคักอีกนั่นเลย
ครับผม
แต่ว่าขึ้นไปวัดนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ค่ะ
โอ้
เขาอีกได้ปู่มั่นใจอยู่
เอาพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่ง
เนี่ย ด่วนด่วน
ตัวน้อยๆ อย่าลืมบ่เด้อ สามตัวเดียวก็มีคุณค่าเด้
อยู่ข้างใต้นะปู่
สามมาจังใดครับ
สามนี่คือมีตัวเดียว
เอาเขียนสามหน่อยครับ
คันมาตัวเดียว คันบ่มีตัวใส่ปู่ก็บอกว่า
เออ
อันวงกลมนี่ก็เป็นตัวเลขอยู่ดิ
เออ
คันบ่นั่นก็เป็น อาจจะเป็นเป่าก็เป็น 33 ก็ได้นะ
ครับ
ปู่จะบอกไว้นะ
บ่แน่อาจจะมา
คือเห็นตัวเดียวนี่มีความหมายอยู่
ครับผม
สามตัวเดียวซื้อจะยังไง วงกลมนี่ก็แม่นบ่แม่นศูนย์อยู่บ่ เออ
สามนี่ไปเห็นมาแต่ไสครับ
คัน คันบ่มีคู่ใส่ก็ คันแม่นมาเป่าก็สิเป็น 33 แม่นสินะ หาคู่ใส่ เพราะว่าเลขตัวนี้ปู่เคยถืกอยู่ไต้หวันนี่เต็มๆ เลย
ครับผม
เนี่ย 33 เนี่ย งวดนั้นออก 433
โอ้ มันออกเข้าพรรษา
เออ มาตัวนี้ ตั้งหลายปีแล้ว เออ
หลายปีแล้วครับ
แม่น
เคยได้โชคนำอยู่
ปู่ซื้ออยู่ร้านไทยร้านนั้นบ่พอใจ ไปซื้อร้านนั้นอีก เอาจนว่าสามร้านจนพอใจว่านะ
คันว่าเลขสาม
ว่าได้คักแล้วจนพอใจนะ เอามันสิคักจังได๋ได้สามล้าน
ครับผม
เออ
โอ้ย ฝนก็ตกบ่
ฝนตกอีกแล้ว
อ้าว มาเสียใด
งวดนั้นเพิ่นไปให้ปู่อยู่เมืองนอก
ครับผม
ขึ้นอยู่แขนแดงจึ่งครึ่งเลย ปู่ก็เลยว่า ออกอยู่มือนี่ ออกอยู่แขนนี่มันสิบ่แม่น 533 บ่ว่าซั่น
ครับ
ฟังมา 4 โมงก็ 433 ว่าซั่น ผิดแถมหนึ่ง
โอ้ 533
แต่ว่างวดนั้นมันออก 433 บ่แม่นบ่ 433 533 มื้อ แต่ว่าปู่ผิดแต้มหนึ่งละ
ครับผม
เออ งวดนั้นน่ะ แต่ว่า 33 นี่ปู่เอาเต็มๆ เลย เต็มตีนเลยนะ เออ บ่ได้กลับพร้อม 33 นี่
33 มักสิมาเข้าพรรษาสิละปู่
ก็บ่แน่
เลขเป่า
บ่แน่ มันมีบนมีล่างเนาะ
มีสามบนสามล่างแท้
บ่แม่น
พี่น้อง
ก็มีบนมีล่างสิแหม เออ อันนี้อาจจะเป็นบน อันนี้อาจเป็นล่างสินะ
ครับผม
โอ้ย แตกสามตัวอีกเนาะปู่เนาะ
แล้วแท้ปู่ ทั้งสามตัวงวดนี่
โอ้ ฝันดีพร้อมเนาะ
ครับผม
ฝันดีเด้ ตั้งแต่หมู่บ้านพุ้นเนาะ ว่ามันต่อฮอดสำก่อนพร้อม
ก่อนออกเลยเนาะ
เห็นเนื้อกระแดง
แต่หมู่บ้านแต่วันที่ 1 พุ้นเนาะ เลขเขาออกอยู่พุ้นทั้งพี่ฝันเอาแล้ว
โอ้
โอ้ย
เลขปู่นี่สามตัวแตกบ่อยนะครับเนาะ
เอ้า ปู่บ่เคยบอกตัวบอกว่าผู้ใดติดตามปู่มีหนี้มีสินนี่ วิดหนี้วิดสิน ปลดหนี้ปลดสิน เพราะว่าเป็นโควิดหลายนี่ปู่จะโปรดภัยให้ถืกหมดประเทศ แม้แต่ต่างประเทศก็โทรมาหาปู่ทุกประเทศเลย ทุกประเทศเลยวันนี้ ซุมต่างประเทศ ซุมออสเตรเลีย เยอรมัน ญี่ปุ่นจังซี้นะ ซุมมันเกาหลีจังซี้นะ
ปู่เขาไป
ไต้หวันจังซี้ โทรมาหมดเด้ โทรมาหาปู่ มีแต่สายทางเมืองนอกก็บ่อึดนะ สายเขาหลายขนาดเลย
เอฟซีสายเมืองนอกหลาย
หลาย
ติดตามไว้เนาะปู่เนาะ
เพิ่นเขาเจ้าก็เห็นเนาะเขาเบิ่งเพราะว่าอันนี้ออกทั่วโลกก็แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
งวดนี้มีผู้ถืกนำหลายบ่ปู่
แม่นบ่ ก็
เอฟซี
โทรสายใหม่
มีแน่อยู่ดิ เพราะว่าจนได้พักๆ สายนี่ล่ะ เพราะว่าสายก็หลายอยู่
ใหม่
วันนี้จะไม่ถอดซิมออกอีกแล้วครับปู่
บ่ถอด บ่ถอด
บ่ถอด บ่ถอด
บ่ถอด เพราะว่าแม่นจังได๋ก็สิรับให้ เพิ่นสิจ่ม ย้านเอฟซีเพิ่นว่า แม่นว่าจังได๋ก็สิรับให้ คันบ่รับให้ก็คือปิดเคียงกินข้าวเด้อ
เอา
ปิดเคียงสันข้าว
เปิดไว้ 24 โลดปู่ เปิดไว้ 24 เนาะเลย
เปิดไว้
เพิ่น
แต่ว่าโทรมา ก็สิบอกไว้ว่ากลางคืนอย่าโทรมาซั่นล่ะ เพราะว่าคือจาก 1 ทุ่มไปปู่จะสรงน้ำแล้วก็สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิเด้อ
แจ้ง
กลางคืนบ่ต้องโทรมา
ค่ะ
กลางเว็นโทรมาได้
เป็นเวลาเนาะค่ะปู่
ฟังเบิ่ง พิจารณาเบิ่ง
ฟังเบิ่งพิจารณาเป็นแนวทาง
ให้เป็นแนวทาง
ส่วนมากก็เลขปู่นี่แตกสามตัวดูค่ะ
เป็นแนวทาง
เพิ่นก็
ปากกาแดงมา
นี่มี เพิ่นบ่มี เน้นแต่เลขสามตัวเนาะค่ะ ของปู่
ฟังเนาะ คุณปู่เนี่ย ปู่ว่าหุนหวยหลาย
เน้นให้พอ
บ่ได้คันแขวเด้ หุนหวยเลยแบบนี้ สิได้ไปหาหยิบคือกันที่ปู่นี่เนาะ
วงกลมไว้เลย
วงกลมไว้เลยนะคะ
สั่งด่วนนะพี่น้องเด้อ
นี่เป็นสายบุญ เห็นอยู่เพิ่นสายบุญ เห็นอยู่หน้าเพิ่น
อ๋อ
สายบุญปู่ก็เลย เพราะว่าคันให้เป็นตัวนี่บ่พลาด คันนั้นก็สิยับแต้มซั่นละ ยับแต้มปู่ก็บอกว่าอยู่เนาะ นี่เนาะ ยับแต้มเนาะ อาจจะมีขึ้นมีลง เฮาก็ยับแต้มนำ
ครับผม
เพราะว่าคันเลขเพ่งปู่นี่ เลขเพ่งนี่จะยับแต้มเด้อ ให้ยับขึ้นยับลงนำแน่ ยับขึ้นยับลงนำแน่ อันนี้คือบ่แม่นเลขฝัน เลขเพ่ง
เลขเพ่ง
เลขเพ่งเอาเลย เห็นเลย
มาสุดๆ
เพราะว่าคนธรรมดานี่จะบ่ขึ้นให้เห็นเด้ มหาเฮงนี่เป็นสายบุญแบบที่ว่าบ่ธรรมดาปานใด มีบุญสามารถว่าสิเฮ็ดโบสถ์ให้แล้วได้
โอ้
โอ้ ปานนั้นบ่
แตกสามตัว
วาสนาหลายปานนั้นบ่ปู่
สาธุ สาธุ
เป็นบุญของมหาเฮง เป็นสายบุญแบบที่ว่า มีคนมีบุญบารมีนะ
โอ้
คนมีบุญบารมี
อันนี้ก็
สามารถว่าไปไสนี่เฮ็ดให้ฮุ่งเฮืองเหลื่อมใสได้นะ ได้เฮ็ดได้สร้าง
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะปู่
เอา สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุ เอานำครับผมเนาะ ได้เป็นสายบุญเนาะ
ให้ปู่
ให้ปู่
หมายเลขหลายๆ บัดนี้บ่แม่นประเทศนอกอยู่บ่
<laughs>
แหม
เอา
หมายเลขไหม
ครับผม
ถูกไหม
เอา ลองเบิ่งดูปู่รับเลย
บ่แม่นบ่ เนาะ
เพิ่นรับชมอยู่นะปู่
ฮัลโหล
สายปู่เขา